ทุกคนคะ เรื่องนี้แอดต้องเล่าค่ะ เพราะข่าวนี้มันตื่นเต้นมากจริงๆสำหรับแฟนๆ ของน้องลิซ่า ตอนนี้ทุกอย่างที่พวกเราเคยลุ้น เคยหวัง มันเป็นจริงทั้งหมดแล้วค่ะทุกคน น้องลิซ่าของเราได้ร่วมงานกับโปรเจกต์ระดับโลก อย่างซีรีส์ TYGO จากจักรวาล Extraction อย่างเป็นทางการ แอดเคยเล่าให้ฟังแล้วก่อนหน้านี้ว่าน้องลิซ่าจะได้แสดง แต่รอบนี้คือมีภาพยืนยัน มีการอ่านบทจริงจังแล้วนะคะ ดอนลี อีจินวุก รวมถึงน้องลิซ่ามานั่งอ่านบทด้วยกัน บรรยากาศคือเท่มาก และแอดขอบอกเลยว่าเคมีของทีมนักแสดงคือดีสุดๆ แบบมองแค่ภาพนิ่งก็รู้แล้ว ว่าโปรเจกต์นี้ไม่ได้ธรรมดาแน่นอน และความพีคคือมีรายงานว่าน้องลิซ่าจะได้รับบทรับราชการด้วยค่ะ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นมาก เพราะคาแรคเตอร์ที่น้องได้รับคือเรีย เพื่อนสนิทของ TYGO ตัวละครหลักของเรื่อง และยังเป็นสมาชิกทีมที่ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก มันไม่ใช่แค่เพื่อนนะคะ แต่มันคือคนที่เป็นเหมือนครอบครัว ผ่านการเอาตัวรอดมาด้วยกันตั้งแต่วันแรก ๆ ของชีวิต และบทของเรียก็ไม่ใช่เล่น ๆ ด้วยค่ะ เพราะในระหว่างปฏิบัติภารกิจ เธอถูกลักพาตัว และเหตุการณ์นี้เองที่กลายเป็นชนวนสำคัญทำให้เรื่องราวทั้งหมดปะทุขึ้น แบบเรียกได้ว่าตัวละครของน้องลิซ่าคือหัวใจของความดราม่าและความระทึกของทั้งเรื่องเลย แอดอ่านแล้วคือขนลุกแทน แล้ววันนี้ Netflix ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วด้วยว่า TYGO คือซีรีส์แอคชั่นระดับโลกเรื่องใหม่ ที่จะนำทัพด้วยนักแสดงแม่เหล็กอย่างมาดงซอก อีจินวุก และน้องลิซ่า รวมถึงทีมนักแสดงดังจากหลายประเทศ มารวมตัวกันเพื่อพาเราเปิดบทใหม่ของจักรวาล Extraction บอกเลยค่ะว่านี่มันมากกว่าการแสดงทั่วไป นี่คือการเริ่มต้นอีกก้าวสำคัญในเส้นทางฮอลลีวูดของน้องลิซ่า และแอดเชื่อว่าพอซีรีส์ออกจริง กระแสจะยิ่งแรง และน้องจะยิ่งพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ผู้หญิงคนนี้ทำได้ทุกอย่างจริง ๆ ใครที่ติดตามน้องลิซ่ามาตลอดเตรียมตัวนะคะ เพราะ TYGO อาจเป็นบทที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันกลับมามองน้องลิซ่าแบบใหม่เลยก็ได้ค่ะ และแองเจล่า รุสโซ ออสทอก โปรดิวเซอร์และผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Extraction TYGO ออกมาพูดถึงน้องลิซ่าแบบสวยๆ ชัดๆว่า เราขอต้อนรับลิซ่า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่มีความสามารถหลากหลายอย่างแท้จริง โอ้โห แอดอ่านแล้วคือใจฟูไม่ไหว เพราะคำว่าปรากฏการณ์ระดับโลก มันคือการยืนยันจากทีมสร้างระดับแนวหน้า ที่ได้เห็นศักยภาพของน้องลิซ่าแบบเต็มตา ไม่ใช่แค่ความดัง แต่เป็นของจริงที่ทีมงานเห็นด้วยตัวเองว่า เด็กคนนี้ทำอะไรได้บ้าง ลองคิดภาพนะคะ โปรดิวเซอร์ระดับนี้ดูผลงานมาเป็นพันๆคน ไม่ได้ชมใครง่ายๆ แต่พอถึงคิวของน้องลิซ่ากลับออกตัวเล่นใหญ่แบบนี้ แสดงว่าน้องต้องทำให้ทีมงานประทับใจมากจริงๆ แอดเชื่อว่าตอนเข้าห้องอ่านบท หรือตอนพูดคุยเตรียมงาน น้องลิซ่าต้องมีเสน่ห์เฉพาะตัว จนทีมงานรู้สึกได้ว่าคนนี้แหละ ใช่เลย และคำว่าความสามารถหลากหลายก็ตรงมากค่ะ เพราะน้องไม่ได้มีดีแค่ร้องแค่เต้น แต่พอเดินมาสายการแสดง น้องก็ทุ่มเทเต็มร้อยตลอด เหมือนทุกครั้งที่น้องลุยมาทุกๆงาน น้องจะตั้งใจแบบ 200%เสมอ แอดมองว่าคำพูดนี้คือสัญญาณชัดเจนว่า บทเรีย ใน TYGO ไม่ใช่บทประกอบผ่านๆ แต่น้องลิซ่าจะได้มีพื้นที่ให้โชว์ฝีมือจริง ๆ แบบที่แฟนๆ จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน เอาจริง ๆ นะคะ ถ้าทีมงานระดับนี้ยังบอกว่าน้องลิซ่าเป็นปรากฏการณ์แล้ว เราในฐานะแฟนๆ ก็เตรียมใจได้เลยค่ะว่า TYGO จะเป็นอีกก้าวใหญ่ที่ทำให้ชื่อของน้องขึ้นไปอีกระดับแบบสวยๆ แอดบอกเลยค่ะว่า หลังซีรีส์ฉาย โลกจะรู้จักน้องลิซ่าในฐานะนักแสดงแบบเต็มตัวแน่นอน